พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวพรีเมียมรุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งของไทย นั่นก็คือเว็บ หนึ่งสองห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และการเปิดตัวบริษัทใหม่ นั่นก็คือบริษัทไทย Honda Manufacturing จำกัด ซึ่งเป็นการควบรวมกิจการ สาม บริษัทเข้าไว้เป็นหนึ่งเดียว ประกอบไปด้วยบริษัท เอ พี Honda จำกัด บริษัทไทย Honda Manufacturing จำกัด บริษัท เอช พี ดี จำกัด เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป นับเป็นการสิ้นสุดของบริษัท เอ พี Honda จำกัด ที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นับถึงวันนี้เป็นเวลา สามสิบห้า ปี คุณผู้ชมหลายท่านอาจยังไม่ทราบกันนะครับว่า สามสิบห้า ปีที่แล้ว Honda ในเมืองไทยของเรานั้นอยู่อันดับที่ สาม ของตลาด โดยก่อนหน้านั้น Honda มีมอเตอร์ไซค์ที่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการตลาดได้ ไม่ว่าจะเป็น Honda เอ็ม ที เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า วิบาก สอง จังหวะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หรือ Fighter หนึ่งสามห้า สปอร์ต สอง จังหวะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี Honda Wing รถสปอร์ต สี่ จังหวะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หรือแม้แต่ตระกูล จี แอล เจ เอ็กซ์ รถสปอร์ต สี่ จังหวะที่เปิดตัวมาก่อนหน้านั้น รวมถึงรถครอบครัวอย่างเช่น ซี เก้าร้อย ซี เจ็ดร้อย รุ่นนันทิดา มาจนถึง ซี เก้าร้อย อรพันธ์พานทอง จนกระทั่งบริษัท เอ พี Honda จำกัด ถือกำเนิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มอเตอร์ไซค์ครอบครัว สี่ จังหวะรุ่นแรกของ เอ พี Honda ก็คือ Dream หนึ่งร้อย ซีซี โดยมีรุ้งอ้วน รวิวรรณจินดา เป็นพรีเซนเตอร์ ตามมาด้วยการเปิดตัว Honda Nova S ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ Nova R Nova อาร์ เอส และ Nova อาร์ เอส Super ทำให้ Honda ในเมืองไทยสามารถขึ้นมาครองตลาดอันดับที่หนึ่งได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา ถึงวันนี้เป็นเวลา สามสิบสาม ปีแล้วครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าเมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้วไม่มีใครคาดคิดว่า Honda จะขึ้นมาที่หนึ่งของเมืองไทยได้ เพราะขณะนั้นคู่แข่งทั้ง Yamaha และ Suzuki ต่างก็มีความเข้มแข็งในตลาดเป็นอย่างยิ่ง รวมถึงการเปิดตัว เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ สปอร์ต สอง จังหวะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่มีการติดตั้งระบบ อาร์ ซี Valve เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับรถสปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ของ Honda ในการต่อสู้กับ Yamaha และ Suzuki ในเวลานั้น รวมถึง Kawasaki อีกยี่ห้อหนึ่งที่ไม่สามารถมองข้ามไปได้ เพราะว่าขณะนั้น Kawasaki เองก็มีรถสปอร์ตรุ่นยอดนิยม ไม่ว่าจะเป็น เอ อาร์ หนึ่งสองห้า อาร์ หรือแม้แต่ Aerojet หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซี และภายหลังการเปิดตัวของ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ สงครามมอเตอร์ไซค์สปอร์ต สอง จังหวะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ก็เกิดขึ้นอย่างหนักหน่วง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เอาไว้โอกาสหน้าจะมาเล่าให้ฟังกันครับ เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ภายหลังการเปิดบริษัทใหม่ เพียงแค่ หก วันเท่านั้น Honda ก็เปิดตัวเว็บ หนึ่งสองห้า ไอ รถครอบครัวพรีเมียมรุ่นยอดนิยมอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย มันคือรุ่นคู่บุญคู่บารมีกับเว็บ หนึ่งร้อยสิบ ไอ รถครอบครัวพื้นฐานยอดนิยมอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย ที่มีตัวเลขการขายมากมายถึงปีละมากกว่า ห้าแสน คัน ขณะที่เว็บ หนึ่งสองห้า ไอ นั้น ทำยอดขายได้สูงสุดในปีที่ผ่านมาก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คัน มันคือครอบครัวพรีเมียมภายใต้แนวความคิด ให้คำว่าผู้นำเป็นได้มากกว่าที่เคย Honda ทำการยกระดับทั้งรูปลักษณ์ดีไซน์ ฟังก์ชันการใช้งานที่คุ้มค่า ที่แตกต่างจากเว็บ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ซึ่งดูแล้วจะเห็นชัดเจนนะครับว่ามันมีความแตกต่างกัน เว็บ หนึ่งสองห้า ไอ นั้นมี สอง ราคา สอง รุ่น สอง แบบให้เลือกก็คือ ล้อซี่ลวด ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ล้อแม็ก ห้าหมื่นหกพัน บาท ขณะที่เว็บ หนึ่งร้อยสิบ ไอ มี สี่ แบบให้เลือก ราคาตั้งแต่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ถึง สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ก็จะเห็นว่า Honda นั้นมีทั้งเว็บ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เจาะกลุ่มครอบครัวพื้นฐาน และก็เว็บ หนึ่งสองห้า ไอ เจาะกลุ่มครอบครัวพรีเมียม โดยเว็บ หนึ่งสองห้า ไอ นั้นเป็นเจเนอเรชันที่ สี่ ของตระกูล โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่ จังหวะ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ให้อัตราเร่งที่ดีเยี่ยม ตอบสนองความต้องการในการใช้งานที่รวดเร็วทันใจ ตอบโจทย์ความคุ้มค่าด้วยอัตราความประหยัดที่สูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร มากกว่ารุ่นเดิมที่ทำได้ หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ความโดดเด่นจุดที่สองก็คือ ไฟหน้า แอล อี ดี ที่ส่องสว่างกว้างไกล อายุการใช้งานยาวนานกว่าไฟหน้าแบบหลอดไส้ธรรมดา ซึ่งจุดนี้หลายคนก็เรียกว่าเว็บ หนึ่งสองห้า แอล อี ดี นั่นเองครับ จุดเด่นข้อที่สามของเว็บ หนึ่งสองห้า ไอ ก็คือการออกแบบกล่อง U-Box ใต้เบาะนั่ง มีความจุใหญ่มากขึ้นถึง สิบเจ็ด ลิตร ของเดิมนะครับ มีเพียงแค่ เจ็ดจุดสี่ ลิตร ถังน้ำมันขนาด ห้าจุดสี่ ลิตร เติมทีเดียววิ่งได้ยาวไกล ไม่ต้องเติมบ่อยๆครับ จุดเด่นข้อที่สี่ของเว็บ หนึ่งสองห้า ไอ ก็คือการใช้งานที่สะดวกสบายด้วยกุญแจนิรภัยแบบม่านชัตเตอร์ ปิดช่องเสียบกุญแจเอาไว้ ใช้งานง่ายเพียงแค่กดกุญแจเบาๆ ก็สามารถเปิดกล่อง U-Box ใต้เบาะนั่งได้ทันที และล่าสุดนะครับสีสันใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือสีเทาใหม่ เสริมความเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยว มาพร้อมกับ emblem ที่ความเรียบหรูระดับพรีเมียม โดยเฉพาะรุ่นล้อแม็กนั้นนะครับก็เป็นการเพิ่มความดุดันด้วยสีสันแบบ two-tone น้ำเงินแดง ดำแดง และก็ขาวแดง ช่วยเติมเต็มความเท่ได้อย่างลงตัว และนี่ก็คือเว็บ หนึ่งสองห้า ไอ สีสันใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ